จริงๆเราใช้เพียงน้อยในในปริมาณที่นิดเดียวนะครับ
ฮะ
ของของสารเคอร์คูมินอยด์เนี่ยก็สามารถดูดซึมไปที่กระเพาะนะครับไปลดอาการอักเสบในในในจากแผลในกระเพาะเนี่ยนะครับ
ฮะ
ได้แล้วจากนั้นนะครับพอพอหลังจากเคลื่อนไปที่ลำไส้เล็กนะครับก็จะดูดซึมผ่านเส้นเลือดดำไปที่ตับ นะครับพอดูดซึมไปเส้นเลือดดำไปที่ตับเนี่ยนะครับก็ไปลดอาการอักเสบในตับใช้เหมาะสำหรับผู้ที่มีมีอาการโรคตับนะครับเราถามว่าเรารู้ได้อย่างไรนะครับคุณทินครับก็คือเราเราลองเอาไปใช้ไปไปตรวจค่าเอนไซม์ตับ
ฮะ อืม
ก่อนก่อนที่จะทานตัวนี้ดูแล้วจากทานไปประมาณสองหรือสามเดือนนะครับค่าเอนไซม์ตับนี้จะลดต่ำลงนะครับนั่นหมายถึงว่าการอักเสบในตับมันลดลง
ฮะ วันนี้ขยายข่าวนะครับก็ได้รับเกียรติจากผู้ที่วิจัยนะสารสกัดขมิ้นชันนะครับจนได้รับรางวัลต่างๆมากมายสร้างชื่อให้กับประเทศเหมือนกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงที่ไต้หวันและล่าสุดที่รัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราวันนี้และมีอาการดังต่อไปนี้นะครับโรคกระเพาะนะกรดไหลย้อนโรคตับนะครับชมรายการของเราแล้วนะครับน่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมา